ลูซี่และแมวส้มนั่งดื่มเหล้าฉลองปีใหม่กันอย่างเมามันแมวส้มเมาได้ที่พูดขึ้นลูซี่น้องพาอ้ายไปเยี่ยมลูกแน่อ้ายคิดฮอดลูกหลาย ลูซี่เอาโล่ซ้อนท้ายมา ทั้งสองขึ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยความมึนเมาระหว่างทางรถเสียหลักตกคันนาหัวสักขมำลงโคลน แมวส้มน้องลูซี่รีบลุกเดี๋ยวคนเห็นอายเขาเด้ พวกเขาหัวเราะลั่นแล้วเข็นรถขึ้นต่อจนถึงบ้าน เมื่อถึงบ้านแมวส้มเจอพ่อแม่ป่วยติดเตียงลูกๆผอมจนเห็นซี่โครงแมวส้มทรุดลงกับพื้นแล้วพูดว่า อีพ่ออีแม่ไผสิเลี้ยงลูกข่อย มันออกไปเก็บขวดขายทำงานก่อสร้างเพื่อเอาเงินมารักษาพ่อแม่ แต่พอมันกลับมาบ้านเจอพ่อแม่เสียชีวิตแล้วมันก้มลงกราบเท้าพ่อแม่และกอดร่างร้องไห้สะอื้น แมวส้มอีพ่ออีแม่เจ้าโบอยู่แล้วไผสิเลี้ยงข่อยเจ้าโบอยู่ข่อยกระจอยแล้วบ่มีไผเอาข่อยได้ตื่นทะแม่ มันโทรหาลูซี่ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือลูซี่วิ่งมาปลอบทั้งสองยืนกอดกันร้องไห้ก่อนแมวส้มจะสัญญาว่าจะดูแลลูกๆอย่างดีที่สุด